สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมขลาพยากรณ์ ช่องที่พาคุณไปรู้ลึก รู้จริง เรื่องดวงชะตา ด้วยศาสตร์โหราศาสตร์ไทยประยุกต์จากตำราโบราณแท้ๆ วันนี้เมขลาขอพาชาวลัคนาราศีกรกฎมาดูดวงชะตาแบบเจาะลึกประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันค่ะ เดือนนี้เป็นช่วงที่มีทั้งข่าวดีและเรื่องที่ต้องระวัง โดยเฉพาะการเงินที่กำลังจะปัง ความรักที่อบอุ่นขึ้น และคำเตือนสำคัญปลายเดือนที่ต้องไม่มองข้ามค่ะ พยากรณ์ดวงรายเดือน ราศีกรกฎ เริ่มตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคม ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งโชคลาภและผู้ใหญ่จะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนโชคลาภอย่างมั่นคงและทรงพลังที่สุดในรอบปี ส่งผลให้ชาวกรกฎมีเกณฑ์รับทรัพย์ รับโชค อาจได้เงินก้อน ได้บ้าน รถ ที่ดิน หรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากผู้ใหญ่ค่ะ ดาวพระพุธก็เด่นเช่นกันค่ะ มาอยู่ในตำแหน่งลัคนา ส่งผลให้ช่วงนี้มีโอกาสได้พบเจอสังคมใหม่ กลุ่มเพื่อนใหม่ มีความคึกคัก ได้พบปะผู้คนมากขึ้น ซึ่งเป็นจังหวะดีของการเจรจา การสื่อสาร โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้คำพูด การนำเสนอ หรือโซเชียลต่างๆ จะได้รับการตอบรับที่ดีค่ะเพราะยังมีดาวพระเกต ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมพลังด้วย ทำให้คำพูดของคุณมีอิทธิพลพิเศษ แต่อย่างไรก็ตาม พระพุธในตำแหน่งนี้ก็สะท้อนถึงจิตใจด้านลึกที่อาจรู้สึกสับสน เบื่อหน่าย อยากหลบออกจากความวุ่นวาย การนั่งสมาธิหรือทำกิจกรรมที่สงบจะช่วยให้คุณกลับมาโฟกัส และมีพลังมากขึ้นค่ะ มาที่เรื่องการเงินกันบ้าง ดาวพระอังคารซึ่งเป็นเจ้าเรือนการงานและบริวาร จะมาทับเรือนการเงิน ช่วยให้รายได้มาจากงานและบริวารที่เข้ามาช่วยเหลือ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากค่ะ โดยเฉพาะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือมีโปรเจกต์พิเศษ เดือนนี้จะเห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ มีโอกาสได้ลูกน้องใหม่ คนที่ไว้ใจได้เข้ามาช่วยงานหรือหากคุณเป็นพ่อแม่ ลูกๆอาจนำโชคทางการเงินมาให้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่เงินทำงาน เงินไหลเข้าอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่อย่าเพิ่งวางใจนะคะ เพราะดาวพระพฤหัสบดี เจ้าเรือนแห่งความสำเร็จ จะเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ หมายถึงความสำเร็จอาจมีอุปสรรค หรือล่าช้ากว่าที่คาดไว้ ต้องระวังชื่อเสียง ถูกใส่ร้าย หรือเข้าใจผิด และให้ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องปวดหัว ไมเกรน และดวงตาค่ะ ที่ต้องระวังเพิ่มเติมคือดาวพระอาทิตย์ ซึ่งปกติเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน จะมาอยู่ในเรือนวินาศช่วงต้นเดือน ทำให้มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะ รายจ่ายเกินควบคุม หรือถูกหลอกให้เสียเงิน ต้องคิดก่อนใช้ค่ะ เรื่องความรัก ดาวพระเสาร์เจ้าเรือนคู่ครอง มาทับเรือนสุภะส่งผลให้ดวงความรักมีพัฒนาการที่ดีมาก คนโสดจะมีคนเข้ามา คนที่กำลังคุยกันอยู่จะมีโอกาสพัฒนาไปในทางที่มั่นคงขึ้นเช่น เป็นแฟน ขอแต่งงาน หรือย้ายมาใช้ชีวิตด้วยกันค่ะ คนมีคู่จะมีช่วงเวลาที่อบอุ่น ลงตัว ดูแลกันดี และได้รับพลังใจดีๆ จากคนรักอย่างต่อเนื่องค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถือว่าเป็นอีกจุดสำคัญ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายออกจากเรือนวีนาศมาทับลัคนา ส่งผลให้การเงินดีขึ้นอย่างชัดเจน เงินที่ติดขัดจะเริ่มคล่อง รายได้ไหลเข้ามา มีโอกาสตั้งตัว ปลดหนี้ หรือสร้างรากฐานมั่นคงได้เลยค่ะดาวการเงินได้มาตรฐานมหาจักร ซึ่งในทางโหราศาสตร์หมายถึง ความยิ่งใหญ่ มั่นคง มีอำนาจทางการเงินเข้ามาให้ชื่นใจค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ดาวพระพุธจะถอยหลังกลับไปอยู่ในวินาศอีกครั้ง ทำให้คำพูดอาจพาให้เกิดปัญหา พูดแล้วเข้าใจผิด ผิดสัญญา หรืออาจมีปัญหาเรื่องเอกสาร สัญญา คดีความ และเรื่องทางกฎหมาย ต้องรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ และสุดท้าย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวพระอังคารจะย้ายไปอยู่เรือนสหัชชะ หมายถึงการทำงานต้องทำเป็นทีม หรือร่วมกับเพื่อนหุ้นส่วน แต่ระวังการขัดแย้ง โดยเฉพาะกับเพื่อนต่างเพศ หรือคู่รักที่ทำงานร่วมกัน อาจมีเหตุทะเลาะหรือผิดใจกันรุนแรงค่ะ สรุปดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเงิน ต้นเดือนใช้จ่ายมาก แต่หลัง สิบเจ็ด กรกฎาคมเงินไหลเข้ารวยได้จริง การงานไปได้ดี มีบริวารช่วยเหลือ แต่ปลายเดือนระวังปัญหาในทีม ความรักดีมากในช่วงต้นกลางเดือน มีเกณฑ์พัฒนา แต่ปลายเดือนอาจมีความขัดแย้ง สุขภาพ ระวังไมเกรน ดวงตา และความเครียดจากความคิดฟุ้งซ่าน เก็ตเสริมดวง เสริมพลังชีวิต เพื่อให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ ราบรื่นและโดดเด่นยิ่งขึ้น เมขลาขอแนะนำ เกล็ดเล็บเสริมดวง ที่เหมาะกับดาวแต่ละดวงที่โคจรในเดือนนี้ดังนี้ค่ะ เสริมโชคลาภ การเงิน ถวายสังฆทานยารักษาโรค หรือร่วมบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ ไหว้ขอพรจากท้าวเวสสุวรรณหรือพระแม่ลักษมีเพื่อเปิดทางทรัพย์ให้พ้นจากอุปสรรคทางการเงิน จุดธูปเก้าดอกพร้อมดอกดาวเรือง ถวายสิ่งของสีทองหรือสีเขียว จะช่วยเรียกทรัพย์อย่างแรง เสริมความรักความสัมพันธ์ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา โดยเฉพาะปลาไหลและปลาดุก เพื่อปลดเคราะห์ด้านความรัก ไหว้ขอพรจากพระแม่อุมาเทวี หรือพระแม่กวนอิม เพื่อเปิดใจเปิดทางรักแท้ ใช้ดอกกุหลาบสีชมพูหรือพวงมาลัยดาวเรือง ถวายให้กับศาลคู่ครองหรือศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ท้องถิ่น เสริมสติสมาธิป้องกันภัย นั่งสมาธิสวดมนต์บทพหุงมหากา หรือมหากาอย่างสม่ำเสมอ ทำบุญกับสถานที่ที่ขาดแคลน เช่น โรงเรียนพระปริยัติธรรม หรือผู้ป่วยอนาถา มันถวายผ้าไตรจีวร หรือผ้าป่าร่วมกับเพื่อนหรือครอบครัว เพื่อสร้างแรงบุญร่วมกันค่ะ วันพฤหัสบดีเป็นวันส่งเสริมสติปัญญา ทำบุญแล้วส่งผลไว อย่าลืมอธิษฐานให้ชัดเจน เจาะจง พร้อมกล่าวชื่อนามสกุลของตนเองทุกครั้งเวลาขอพรค่ะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ หรือรู้สึกว่าได้แรงบันดาลใจจากคำทำนายและเกล็ดลับในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ต่อให้กับเพื่อนหรือครอบครัวของคุณนะคะ เมขลาพยากรณ์ขออวยพรให้คุณมีพลังบุญ พลังใจ และพลังดาวที่ส่องทางให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดเดือนนี้ ขอให้ร่ำรวย สำเร็จ และมีความรักที่มั่นคงค่ะ และนี่คือคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเมขลาพยากรณ์ค่ะ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักด้วยนะคะ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในครั้งหน้า ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความมั่นคง ความรัก และความโชคดีของคุณค่ะ เมขลาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ